ตระกูลมาแต่ทำบุญก็พอดีมาแวะวัดมหาโศกก็มาซื้อเครื่องเพาะโอ้ยพ่อนี่ ลูกจะลา ไปขอ พรนำพญานาคมาวัดมหาโศกทุกคนอากาศก็พอดีบ่มีฮ้อนบ่มีหนาว
ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าลืมวัดป่ามหา
อ่ะขอทักทายสบายดีและสวัสดีทุกคน เฮากะมาต่อใส่แต่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วก็มีโอกาสมาเที่ยววัดมหาโศกเลยทุกคนฮอดแล้วเดี๋ยวนี้นะ นี่กำลังจะฮอด
ยังไม่ลงรถ
ยังไปลงรถเลยนะเลียวเห็นแล้วก็ถือว่าสะอาดหูสะอาดอยู่ ถือว่า โอ้สมซื้อวัดมหาโศกลูกสิไปขอโชคขอลาภนะเพิ่นก่อน นี่ โต กับพาพี่พาน้องมาเที่ยวเลยวันนี้มีโอกาส จอดรถสิเลย
เด็กๆที่ได้ออกมา
จอดน้ำมัน จอดรถ
ได้ออกมา
จอดนี่ก็ได้นะดอนนี้
กำลังจะจอดรถหาบ่อนจอดรถก่อน
อันนี้แหละ ของใหญ่ละ
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว
ของใหญ่คอยระวัง
ฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดวัดมหาโศกแล้วบัดนี้อ๋อตกคนมาเที่ยวก็สิหลายอยู่อากาศก็ครึ้มๆเลย ลงกีฬาลงสมตาสบายดีดู
สวัสดีทุกคน
มาเที่ยวปะ เที่ยวสิละ วัดมหาโศก
วัดมหาโศก
ไปไปไปลงลงลง ฮอดแล้วฮอดแล้ว เด้ไปทางเลือเนาะ อันนี้นะเพิ่นเข้าค่ายเพิ่นนี่นะ บ่อนบูชานะบ่เป็นเพิ่นนะบ่ โอ้ บรรยากาศก็ครึ้มฝนกับบ่แม่นครึ้มฝนมันหนาวนะทุกคน มันหนาวเด้เฮาฮอดแล้วนะมาฮอดแล้ว เดี๋ยวไปเที่ยวทุกมุมเลยมาฮอดแล้วก็ พัดแต่หึงแล้วว่าสิมาแต่ก็บ่พอได้มา มีของใหญ่เนาะ
สวยมากสวยมากสวยมากสวย
คนมาเที่ยวหลายอยู่
สวยจังเลยนะ สวยมากสวยมาก
ตัวอันนี้นะเครื่องบูชาบ่ ขอพร บูชาเอาเนาะ พญานาค เฮาก็บ่เคยมาจากเธอใด มาครั้งแรกนี่นะ
ถามได้เด้อ
โดย อันถ้าเป็นครอบครัวสิเอาแบบนี้เนาะ
แม่นชุดไหว้มีหกบ่อนไหว้เด้อ
โอ้
มีเขาขึ้นไปเฮาไหว้พญานาคก่อน
พญานาคก่อนเนาะ
โดยนี่ไหว้องค์พญานาค องค์ที่สองไหว้พระพุทธรูป
โอ้
และองค์ที่สามมาไหว้ปู่เวสสุวรรณ
เป็นสามองค์เนาะ
หกองค์
อ๋อ
มีผาศิวลีผาสังกระจายผาอุปคุต
โดย
ตอนในเพิ่น40,000
มาเฮ้ยเสื้อเลยล่ะ เอาแล้ววะ บูชานะมัน
ไปขอพร
เอาสีนี้นะเฮ้ย สีนี้ สีนี้
ได้เด้อ เอาแม่เงิน เขามาถามได้เด้อพี่น้องเด้อ
เฮานะเอาตัวเลือกคือเอาตัวนี้ฮะนะ
อ่ะไปบูชาทั้งเรื่องวันนี้ไปทั้งเรื่อง
ขึ้นไปทางเทิงเด้อเด้อ
เจ้าไปทางเทิงนี่
ขึ้นไปแล้วเฮาก็ไหว้พญานาคเรียงลำดับมาแหละ
โดย อ่ะเฮาสิไปไหว้พญานาคก่อนทุกคน เฮาไปไหว้พญานาคก่อนบัดนี้เฮาซื้อแล้วก็สิไปไหว้พญานาคก่อน เอาไปเบิ่งนำกันทุกคนแต่กูนมาแต่ทำบุญก็พอดีมาแวะวัดมหาโศกก็มาซื้อเครื่องเพาะโอยพร นี่ ลูกจะลา ไปขอพรนำพญานาควะล่ะ ก็เกมไปแล้วบัดนี้ บอของช่างใหญ่แท้นี้ โอ้ สาธุให้อยู่ดีมีแห้ง ดังอยู่บ่
นะก็มีวาสนา
<laughs>
ชอดแล้วนะ
ชอดแล้วเนาะ ไปบัดนี้ไป วัดมหาโศกครั้งแรกที่นายพรานกำลังมา
เสริมแล้วค่ะได้คุณนะสิเสริม
ป่ากาวสู่ประตูไส้เข้าสู่วัดมหาโศก นะมาซุ่มกันก่อน โอ้ย ฮะ
ไปช่วยยางไป
โอเค ตัวเนาะงามเนาะ <laughs> ตัวมีแต่คนมีบุญทุกคนวันนี้เนาะ ร่วมญาติวันนี้เฮามาวัดมหาโศกทุกคนอากาศก็พอดีบ่มีร้อนบ่มีหนาว
เจ็บ
อากาศเย็นๆนี่ ให้ได้พรทุกคนเด้ออยู่ดีไม่แห้งทุกคนเด้อ
คือเลขคือเบอร์ได้
ไปบ้านนี่ทุกคน เยอะๆมาเลยเด้อ <laughs> มาเที่ยวมีโอกาสมาเนี่ย ผู้ พญานาค
เออนะ
ตกหาง โอ้โหจะโอ้โหมันเย็น
อากาศคือฝนจะตกแต่บ่ตกทุกคน ว่าหนองสาเล่นๆกันเลยนะ นี่พญานาคกำลังจะหอดตีเฮาไปไหว้พญานาคก่อนทุกคน ตาม พญานาค งามบ่ล่ะ
ยันห่างแล้วเนี่ย
ก็ได้ญาติได้เพื่อหาง มาพี่ก่อนบ่ ปาด บ่เคยเห็นทุกคนมาครั้งแรกนึกเห็นแต่อยู่เขาลงเฟซลงไลน์
ที่ถึงคือน้ำติดตา บ้านนะแม่
ไฟก็อยู่หั่นแหละ ไต่ๆน่ะแหละมันก็มีแต่นะ แต่นี่แบบไต่ก็ดีอีแม่อีแม่
เขาเฮ็ดผูซักเลยเนาะ เอาน้ำเขานะ
อีแม่อีแม่ตัวนั้นเลย
ดูยาวขนาดนี้ล่ะ
อ๋อใหญ่ๆๆ
สองตู่นึงแต่มันยาว
เป็นครูเด้ผัวเม ครูผัวเมีย
ตัวเราไม่นะ
ตัวนี้ผัวตัวนี้เม่เบิ่งนี่นะ ปลายาวสุดๆ เออเด้มันเป็นหินอย่างเนาะเขา มาประดับใส่นี่นะหินแบบ เป็นหินเลยนะคน เขาเฮ็ดแบบธรรมชาติเลย เป็นธรรมชาติเลยนี่ อลังการอยู่ทุกคนเดี๋ยวเราไปไหว้ ก่อน ไปไหว้พญานาคก่อน
บักอายก็คือดีลูกคือบ่นบบ่ไหวนะลูก
อ่ะทุกคนแล้วแล้วบัดนี้ แล้วจากการไหว้พญานาคแล้วเราสิไปเดินต่อ
เฮ็ดหยัง
เดินไปทางตัวมีพระองค์ตื้อแล้วก็เดินไปเรื่อยๆบัดนี้ ก็ขอพรแต่ละจุดแต่ละบ่อน ว้า อากาศก็บ่ร้อน พอดีพองาม คนมาเที่ยวก็หลายเด้อหลายอยู่ ไปเต๊ด
วิทย์ปูดลง
โอ้ เดี๋ยวไปพุ่นบัดนี้ไปใช้ พระใหญ่องค์ตื้อ บุญมาวาสนาฮอดแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ได้มาทำบุญทำทานแล้ว เที่ยว
สาธุสาธุ
เอา
<laughs>
มาขอพรขอพรทุกคน ว่ามันตังอยู่โน่นทุกคนนี่ยังอีตัวนั้น แล้วก็ โอ้ดีเลยก็เกี้ยวไปเลย ก็งามงามอยู่ มันตั้งอยู่โน่นนะแบบตั้งอยู่โน่นแล้ว พญานาคอยู่รูปหน่อยนึง ว้าตัวใหญ่สมควรทุกคน พระพุทธรูปใหญ่สมควร เพิ่นสร้าง จักสิเท่าไหร่นี่เนาะความใหญ่นี่ สูงนี่โอ้ประมาณไม่ได้เลยทุกคน ใหญ่สมควรอยู่ เอาไหว้พระธาตุใหญ่แล้วแล้วก็ไหว้พระชนาคแล้วแล้วก็เฮาสิไป ต่อเมฆสุวรรณแล้วก็มีซื้อดอกแต่ละบ่อนนะเฮาสิไปพอดีจบอยู่พุ่นละ แสดงว่าได้ไหว้แต่ละบ่อนนะเบิ่ง1บ่อน2บ่อน3บ่อน4บ่อน5บ่อน6บ่อนไหว้ทุกคนขอพรเพิ่นซื้อวัดมหาโชค ปา วิวคักเลยทุกคน นี่มันติดกับทางเลขเก่าเลยทางเลขเทกทางเส้นดำนะติด ทางเลขเก่าเลยนี่ โอ้งาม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 ถือว่างามอยู่บนท้องเที่ยวดอกนี้ ถือว่าคนแถวนี้มาเที่ยวอยู่นี่ ทำจิตใจสงบทำบุญทำทานอยู่นี่ คือนายพรานว่าแหละมันเป็น3มันเป็น6จุดที่ว่าบูชานะ ถือว่าไปบูชาเอาบาทเดียวแล้วเลย 60,000 กีบบ่แพงทุกคน เดี๋ยวเรามาไว้ตัวนี้ ก่อน
โดยการบริจาคผ้าช่วยเหลือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในการบูรณะวัตถุสังขรณ์ สร้างพระธาตุแต่เก่า
เอา
ต่อต้นนอกของยอดเพื่อ ช่วยเหลือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ สร้างพระธาตุพระธาตุสร้างศาลาแต่เต่าต่อไป การเกิดขึ้นในโลกโลกในเด้อนอกสลาโลกทำเกี่ยวตักการแห่งนี้เนาะ มาโดยหมู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ โดยมาตอนทำของเป็นญาติโยมเนาะด้วยความเมตตากรุณาเนาะ สำหรับของคุณญาติโยมเนาะผู้ที่อยากสู่ตามรถพดน้ำมนต์นอกกา ก็ ให้ลูกเน่นเข้ากาเกียบให้เด้อนอกกาเกียบให้เขาว่าเขา แม่เนาะ
แม่เจ้าเฮินบูชา
โยมแม่ โยมแม่คำสะไว้มาจากบ้านใดแม่
เดี๋ยวไปพุ่นต่อทุกคน ไปวันนี้ก็เกี่ยวไปเอาเลาะไปเลย
มาจากบ้านหน้าม่วงเมืองท่าแขกนอกแขวงคำม่วนกันได้มาอนุโมทนา
ถือว่าเฮาก็ได้ 3บ่อนนะ นี่เฮาก็ได้บ่อนหนึ่ง
ปัจจัยจำนวน
บ่อนที่2บ่อนที่ 3
50,000 กีบสาธุตามมาด้วยโยมแม่
ยังอีก 3บ่อน
โยมแม่สมผู้มาจากบ้าน
นกเบิด
เจ้า
นับหมด
ให้
ฮะ
เงิน
ไปอีก
50,000เจ้า
ตัวนี้
ไปแนวนั้นให้บุญทรงสมประสงค์เด้อ
จักซื้อเพิ่นเขียนไว้อยู่บ่
ได้ดังใจประสงค์เจ้า
ในพานก็บ่จักบ่ได้ได้ตัวนั้น
ท่านเดน่าให้เจริญ
ผู้จักแต่พญานาคกับพระใหญ่กับ
เด้อสนุก
เจ้าเวสสุวรรณตัวนี้จักแม่นหยังนี่
หลายเดือนบาทได้ท่านเพิ่มเติมน้ำ ขอให้คุณพระพุทธนำ
เอาสิเลาะเกี่ยวพุ่นแหละ
ขอให้คุณสู้ข่าวคณะนำสู่ส่งเด้อไม่ออกพระสงฆ์นำสู่อยู่สู้เจ้าขึ้นสวรรค์ ให้เจ้าสู้จีมันยืนมากไปตลอดขอให้ดีที่เจ้าขึ้นหัดให้ได้ ได้เจ้าไปให้คนร่วมทุกข์มัวมองให้ได้ข้องสมบัติทางมีดีล้น ให้คนหอมให้คนดุมพวกเบื่อนเอิญเจใหญ่เด้อไม่ออกเด้อเจน้อยๆเจกล้าๆก็บ่ให้เอิญเนาะ ให้คนน้อมให้คนดุมพวกเบื่อนเอิญเจใหญ่ เงินให้ล้นทุกคนไทยมียศในโดยบ้านในสงต่างกล่าวจาอนุโมทนาสาธุเนาะ เอาสำหรับออกคุณญาติโยมเนาะที่ว่า อยากเข้ามาให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์สูตรน้ำมนต์หดน้ำมนต์ให้กะตาไฟหนาตาปากข้าเจ้าไก่ดุงเดินไปหน้าตีกษัตริย์ตาไทยสัญจรเดินป่า
ก็ได้ 4บ่อน นี่บ่อนนี้ นี่ พญานาคเดี๋ยวเกี่ยวมานี่ทุกคน
กินพน้ำไปตาเขาสู่วันกันนี่ทุกอย่างนักหน่วงผู้จะได้ทุกคือห่วงผู้บ่าวไม่ออกแม่นบ่มีทุกแน่นอน
มาใส่ไปเด้อเด้นี่เด้ซื้อเพิ่นเด้อเด้นี่เด้ เฮาก็บ่จักนะ
นบนบ นบหมด
ทางอื่นทางไกลก็สิบ่ทุกปานใด
นบ
ทางใต้ก็สิทุกอยู่ทางใจนี่มันทุกผู้เดียวนี่ผู้บอกผู้บ่าวนี่แม่นบ่ผิดพลาดโลด
นบหลับเก้าอี
งาม
นบหลับเก้า
จากสันนะไม่ออกกันที่เท่าใด
ไว้เงินมาด้วยนะ
ฮะ กันที่เก้า
สิเด้อ
นะจะมือ
ครับกันที่เก้าฟังเด้อไม่ออกเด้อกันที่เก้า
มาปั่นให้ในฟ้า
ไปหาโต๊ะเสียงใดมาที่กันที่สองมีประโยชน์ความทุกข์หาย
อ่ะใต้ทูบดู เด้
จังเลย
ทุกบ่
บ่อนใต้
เลย
ได้แล่นตาม
ทูบเพิ่นก็
เทื่อหนึ่งแล้วเทื่อสองก็สับเทื่อพัก
ใต้ ทูบบูชาล่ะ
ก็หน่อยสะโวยบิ่งแดนตามภาษาเจ้าสำรวมก็บ่บา อนุโมทนาสาธุนำเด้อไม่ออกเด้อนอกที่ตะของเขาเหลือโปรดให้เกิดมาให้เอาบาทนำโศกทำบาปใน
สมตาบูชา
นำโศกทำบาปใน
เอาไปละ
เนาะ
คักปะ
เอ้ย
เที่ยวนะ
อู้ตัวนายสุปินตะย่านอะไร
แม่ออกพ่วงแพงเนาะ
เว้ย
มาจากบ้านหน้ามือแม่บอก
โหไหม
เมืองวิราบุรีก็เป็นผู้โมทนาปัจจัยจำนวน
โอ้นี่นะ นี่ละ
สบตาบ่เคยเห็น
เข้ามาเข้าใหม่
บ่เคยเห็นจังเดียวบ่เคยมา
ไปสู่
อีพอยังมามัน
บ่มาเบิ่งมุมนี่คักแล้วนี่ มองดูคักเลย
อย่ามิดมิด
โยสู้เจ้าขึ้นสวรรค์ให้
พอดี เฮาเกี่ยวมาแต่พุ่นน่ะทุกคนเกี่ยวไปทางนั้นนะเกี่ยวมานี่ และนี่ มาไทโกนี่สุดท้ายคือ องค์นี้ทุกคน
บัตรทางมีดีล้นให้
องค์นี้สีดำ
เจใหญ่หรือยิ่งบ่เด้อ เจน้อยๆเจจินดาบ่อยอวดเจใหญ่หรือยิ่งบ่
จะใต้ขู่
เงินให้รถทุกรถไฟมีรถใหญ่ในบ้านให้สมตานกาจาอนุโมทนาสาธุ เอาตาเตรียมเดี๋ยวเนาะอันไม่ออกตัวสู่เอาอนุโมทนา
เอาได้ไหมจะได้ ยิ้มแน่มาทึกนะ
สบายจิตสบายใจแล้วทุกคนวันนี้ทำบุญแล้วทำบุญอยู่ นำมัน น้าสาวน้องแม่ ก็มาแล้วก็มาทำบุญอยู่วัดมหาโชคอีก นี่เรากำลังจะมือทุกคน กับผมมือด้วยเดี๋ยวไปนั่นก็ เดี๋ยวไปทำบุญนี้ก่อนนี่ ไปโมทนาอีกก่อนทำบุญนี้ก่อน คนมาเที่ยวอยู่นี่ตัวหลายอยู่ได้แต่ละมื้อนะซ้ำนี่วะ
นำเข้าบ่
บูชาหัวอาหาร อ๋อ บูชาหัวอาหาร
ของ
ถุงหนึ่ง5,000
ส่งให้แล้วเฮ้ย
หัวอาหารเกลือปลาเฮ้ยส่งเกลือปลาได้ เอาได้5,000เฮ้ยลาเกลือปลาเด้อ มีปลาอยู่ปะ
นี่อยู่ในตัวใหญ่ๆขึ้นมา
อ้าวว่านว่านลาว่าน
ปีบ้านตั้งปี
ว่านตั้งพี่ก็ได้
ให้มันไหลลงไปพี่จะเห็นปลา
เออ บ่เห็นปลามากินเนาะมันหนาววะปลาหนาววะ ว่านลงละ
นี่ขึ้นมาอยู่ใด
โอ้ขึ้นอยู่เหรอ วัดป่ามหาโศก สังวานโพงสวรรค์ ฮอดแล้ว ทำบุญแล้วทุกคน ก็มาใส่ วัดเพิ่นพี่บัดนี้เดี๋ยวไปหาทำบุญต่อยอดก่อน แล้วมาพี่เด้อ
เตมาคะเรปราสิตปัตตังเกสิสีปทามิโกคะเรวิเสเกสัพพุทธานังอัคคัปปโต
มีฮอตหาน ผู้ใดอยากกินข้าวกินหยังก็เฮาหานนี่หานเฝอทุกคนหานก๋วยเตี๋ยวนะ ก็เฮา
โสทรงเพศอนุตตราเจ้าฤาษีเฒ่าผู้อยู่ไพ่ เฮียนขอสี่บอกไข่โศกใหญ่มหาไส้ให้
เดี๋ยวลองเสี่ยงซี่ก่อนทุกคน
อนุโมทนาสาธุนำเด้อไม่ออกเด้อกันที่เจ็ดนอมีทั้งของขาวเหลืองโศกสีม่วนมาให้ไม่ออกจะได้รับโศกรับทรัพย์ใหญ่
เสี่ยงซี่ก่อนเสี่ยงดวงก่อน
สีไหลหกโตบ่นอถือเด็กหกโตบ่อนุโมทนาสาธุนำเด้อไม่ออกเด้อ ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าลืมวัดป่ามหาโศกเป็นประการแดงเด้อไม่ออกเด้อ ออกต้นยานโยมนอกภายหลังที่ว่ากลับลงมาจากการกบกราบคารวะขอพรหลวงปู่องค์ยาแล้วนอ ตอนทับออกตนญาติโยม
ต่อยอดแล้วทุกคน 50,000 กีบ
ด้วยความเมตตากรุณากันที่ต่อได้ไม่ออก
ก็สิได้
ฮะ
เสี่ยงซี่พร้อม
กันที่ต่อใด กันที่เก้า
ก็สิได้กลับแล้วบัดนี้
เอากันที่เก่าฟังเด้อไม่ออกเด้อกันที่เก่าไผหักจกเสียงใดมาที่กันบันโศกวิปโยคความทุกข์หายเขียนก่อนในแดนตาม
ฝนก็ตกแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้นะ ว้าฝนตกแล้วย้อยๆลงมาแล้ว ตั้งอยู่โน่นโคกทุกคน
เทือหนึ่งแล้วเทือสองปัดซ้ำเติมพัดผากดูกอ่อนหน่อยสมอยวิ่งแดนตามมาถามเจ้าสันดอนก็บ่ปากนี้แต่สิกษาเบ้าหาเรื่องใส่ปะนาง
โอ้ มีหานขายเครื่องพร้อม
ตกมาหอดระวังนี่ทุกอย่างยิ่งเหลือวิสัยแต่ว่าป้ายรุ่นมากอาจจะดีเมื่อหนาตัวนี้บ่เป็นหยังเรื่องของครอบครัว
วัดนี่ก็ถือว่า คนมาเที่ยวหลายทุกคนแต่ละปีแต่ละมื้อมานะหลาย พอมันเป็นสะอาดนะ
ลูกเฮาหลานเรา
บ่อนทำบุญทำทาน
บอกบ่ค่อยได้ใส่บ่ค่อยฟังบอกไปทางหลังขนาดไปทางหน้าบอกไปทางหน้าขนาดมาทางหลังบอกไปบอกมาบัดว่าเฮาจมรู้จังได๋เพิ่นสิว่าโอ้ยอีแม่เอ้ยจะนอกกาเสียเสื้อเจริญพร
บ่อนขอพรขอโชคซื้อกับวัดมหาโชค อ่ะบัดนี้เฮาสิได้กลับบ้านบัดนี้คน
ออกมาทางปากสลาทุกท่านได้คัตตาแห่งนี้เนาะแม่ค้าพ่อหักออกตนญาติโยม
มาได้ตั้งแต่วานนี่ ก็สิกลับแล้วมาวัดมหาโชค มาทำบุญอยู่วัด น้องของแม่แล้วก็
แม่ค้าขนาดเห็นใจก็ดี
น้าสาวก็แม่นะ
รอตาต่อครับออกตนญาติโยมด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส
ก็เลยมาต่อใส่วัดมหาโชคเลยเฮามาขอบุญขอกุศล
ไม่มีจิตเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนาะ
ขอพร เฮาสิได้กลับแล้วบัดนี้ทุกคน
เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมื้อนี้เพิ่นเปิดโตเด้อเอาเด้อ
นี่ รถเฮาก็อยู่นี่
เข้าหาข้อสื่อแท้โยมเนาะด้วยความเมตตากรุณาเนาะ
ปารถคนมาเที่ยวหลายอยู่ทุกคนกลางคืนก็มานะเบิ่งคนนี่นะ
บางคนบางทาน บาจิว่าโอ้ยอาจารย์เอ้ยวาสนาช่วงนี้
ถือว่าอาดนะเดี๋ยวนี้นะอาดหูอาดตานะแบบหลวงๆเลย
ดวงวาสนาสตาของขน่อยจะเป็นจะไดเพราะว่าบุญหัวดึงขึ้นบุญก้นจองลง
จับอยู่แคมทางเหล็กเก่านี่ บ้านนั่น พังโฮ
บ่โศกบ่มานปีสางสื่อเด็กก็บ่ด้วยสื่อห้อยก็บ่ถือเพิ่นว่า
พอดีอากาศก็บ่ฮ้อนมื้อนี้ สิได้กลับก่อน
ธุรกิจการงานการเดินบ่ค่อยแม่นแดนบ่ค่อยสะดวก
เออเขาเอาดินมาเชิญน้ำหลังเฮามานี่บ้านนี่นะ
เดี๋ยวเขาลงไปซื้อเครื่องก่อนทุกคนฮอดนี้ละ ซื้อเครื่องตลาดก่อน ทางมือยังอยู่ไกลอยู่ พูดแล้วทางมืออาจจะพร มืดฝนทุกคนฝนตกแล้วยิบยับแล้ว เดี๋ยวรอท่าเขาก่อนทุกคน ไปซื้อเครื่องนานมากก็เนาะสิกลับแล้วฝนก็จะตก โอ้อากาศครึ้มขนาดเลยพวก นานมากก็รอเลยแล้ว ซื้อขนมมาต้อนแล้ว ให้เรียบร้อยบาทนี่ พี่น้องก็ ไปส่งแต่ละเฮือนใหญ่ๆๆมือแล้วฮอดวังให้แล้วเด้อบาทนี่เด้อ ที่หาปั้นข้าวปั้นน้ำก่อน มาฮอดเฮือนพอดีทุกคนขำปั๊บ <laughs> ไปเฮ็ดบุญอยู่เฮือนน้าสาว และก็ไปเที่ยววัดมหาโศก ก็ได้2คลิปทุกคนก็บ่มีคลิปลงมีแต่งานกับงานก็เลยปล่อยให้ทุกคนได้เบิ่งแบบนี้แหละทุกคน เดี๋ยว ว่างๆก็สิได้ไปดงไปป่าแล้ว อ่ะก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อเดี๋ยววิดีโอหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายโชคดี สวัสดีและสบายดี